สวัสดีครับวันนี้มาพบลุงอ้วน789 Channel แล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามาปิดหน้าจอเริ่มต้นจอ Android หน้าจอไม่ขึ้นหน้าหลักนะเวลาเปิดจอ Android ขึ้นมาเนี่ยเขาจะตัดมาที่แผนที่ก่อนเลยเขาจะไม่ไปขึ้นหน้า UI หน้าที่เป็นหน้าเริ่มต้นของจอ Android นี่เห็นไหม อันเนี้ยเขาจะขึ้นแผนที่เลยนะใครเจอปัญหาบ้างพอเปิดจอปุ๊บเนี่ยเขาจะขึ้นมาที่ หน้าจอที่เป็นแผนที่หรือว่าหน้าจออื่นที่ไม่ใช่หน้า UI หน้าแรกของเขาวิธีปิดวิธีตั้งเขาตั้งกันยังไงเดี๋ยวลุงอ้วนพาทำวันนี้นี่เลยเราออกไปดูอันนี้คือหน้าหลักเขาเมื่อกี้เนี่ยพอเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาจะขึ้นแผนที่มาเลย Google Map เขาจะขึ้นมาเลยหน้าจอเขาจะขึ้นเป็นหน้าแผนที่มาเลยเริ่มต้นมาเลย หน้า UI หน้าแรกเนี่ยเขาไม่ขึ้นมา วิธีปิดเขาจะปิดกันยังไงเดี๋ยวลุงอ้วนพาทำวันนี้นะหลายคนเจอปัญหาแล้วหาที่ปิดไม่เจอ นี่นะลุงอ้วนให้ดูว่าไอคอนเขาเป็นแบบนี้ นะ เขาจะมีตั้งค่า ให้ดูตรงตั้งค่าตรงนี้เนี่ยเขาจะขึ้นลักษณะนี้นะจอ Android ที่เป็น ปีใหม่ๆนี่แหละเนี่ยแล้วก็ตั้งค่าตรงนี้มีตั้งค่ากับการตั้งค่าเนี่ยนะเขาจะมีอย่างนี้ ใครที่มี เมนูอย่างนี้ก็สามารถทำตามลุงอ้วนได้เลยนะใครที่เจอปัญหาก็สามารถทำตามได้เลย นะ นี่เลย นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวิธีเข้าไปปิดหน้าเริ่มต้นว่าเขาทำกันยังไงนะให้เข้าตรงเมนูแอปตรงนี้มันจะมีการตั้งค่าตรงนี้เราไม่ต้องเข้านะเรามาเข้าตรงนี้เลยตั้งค่าเนี่ย ให้เราเข้าตรงนี้มาดูคำว่าเครื่องจักรนี่นะ เขาจะให้ใส่ password เข้าไปตัวนี้ใส่06ตัว เนี่ยแล้วก็กดยืนยันซะเขาจะเปลี่ยนมาอีกหน้าหนึ่ง ให้เราเลื่อนหาคำว่าตัวนำทางเริ่มต้น ตัวนำทางเริ่มต้นเนี่ยเขาเปิดเอาไว้ นะเราก็ปิดซะเราก็ปิดมันซะเดี๋ยวเราไป ปิด ลุงอ้วน reset ดูนะให้มัน เปิดเครื่องใหม่ดูว่ามันจะเป็นไหม เดี๋ยวเรามาดูว่าเวลามันเปิดมาครั้งแรกเนี่ยมันจะขึ้นหน้า UI หน้าแรกไหมหรือว่าจะเป็น แผนที่เหมือนเดิม นะ เห็นไหมเขาจะเป็นหน้า UI หน้าแรกให้เราอันนี้คือวิธีการปิดเดี๋ยวลุงอ้วนพาไปวิธีการเปิดทำยังไงทีนี้เราเปิดไม่เอาแผนที่แล้วตัวนำทางก็คือแผนที่เราไม่เอาแล้วแต่เราจะให้มันโชว์หน้าทีวีหน้า Apple CarPlay Android Auto พวกนี้นะวิธีปิดเปิดเขาปิดเปิดกันตรงไหน ไปเลยเข้าตรงหน้าเมนูแอปตรงนี้ เนี่ย ให้เราไปที่เดิมตั้งค่าตรงนี้ เครื่องจักรตรงนี้ รหัส06ตัวเท่าเดิม ให้เราไปคำว่า เดี๋ยว ตัวนำทางเริ่มต้นอันนี้เราไม่ต้องเปิดนะตัวที่เราปิดเมื่อกี้เนี่ย ให้เราไปตัวนำทางเริ่มต้นอีกอันนึง เนี่ยอยู่ล่างสุดเลยตัวนำทางเริ่มต้นเนี่ย ให้เราติ๊กเข้าไปเนี่ย อันเนี้ยเราสามารถเอาขึ้นไปโชว์หน้าจอหลักเราได้อันแรก แผนที่ อะไรต่างๆทีวีออนไลน์พวกเนี้ย หรือจะให้เป็น Apple CarPlay ก็ได้นะสมมุติว่าลุงอ้วนจะให้มันขึ้น Z-Link เนี่ย Apple CarPlay Android Auto เนี่ยเราก็ติ๊กเข้าไป เดี๋ยวลุงอ้วนจะปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ให้ดู นี่ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเริ่มต้นกันว่ามันจะขึ้นยังไงมันจะไปที่Z-Link Apple CarPlay Android Auto ให้เราไหม เห็นไหมเขาจะขึ้นมาหน้าที่เป็นเขาเรียก Z-Link ที่เราเชื่อม Apple CarPlay Android Auto ไว้ นี่เห็นไหม ขึ้นเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะ เดี๋ยวลุงอ้วนพาไปดูอีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นทีวีละทีนี้ ลุงอ้วนจะเข้าไปสลับเป็นทีวีให้ดูมันขึ้นจริงไหม เข้าตรงเครื่องจักรเนี่ย06ตัว นะ เราก็เข้าไป ที่สุดท้ายเลยที่เรา เนี่ย เราถ้าเป็น AS เราก็ติ๊ก AS เลยแต่ลุงอ้วนจะให้ดูนี่ลุกทีวีนี่ ลองปิดเครื่องใหม่แล้วเปิดดูรีบูตเครื่องซะ เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูว่า หลังจากเปิดซื้อกุญแจมาเนี่ยหลังจากเปิดซื้อกุญแจรถขึ้นมาเนี่ยนะสตาร์ทรถพร้อมไปทำงานเนี่ยจอ Android มันจะไปขึ้นหน้าทีวีให้เราเลยไหมเราไม่ต้องไปเข้าแอปเข้าอะไรละคือให้มันเปิดทีวีให้เราเลย หน้าทีวีที่เป็นลุกทีวีก็จะ ขึ้นหน้าแรกให้เรานะเราไม่ต้องไปเปิดเลยคือรอมาพร้อมทำงานเลย นะเห็นไหมหน้าแรกที่มัน ก็สามารถ ดูทีวีได้เลย ลุงอ้วนเปิดทีวีให้ดู ลุงอ้วนเปิดทีวีให้ดูเห็นไหม ขยายหน้าจอ นะ ก็ใช้งานได้จริง โอเคเรียบร้อย นะใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วย นะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามนะโอเคขอบคุณมากครับ